สวัสดีครับชาวเจาะลูกหนังครับวันนี้ก็มีทรรศนะฟุตบอลมาฝากกันเช่นเคยนะครับห้าคู่ครับในคืนวันอาทิตย์ครับที่ สิบ สิงหาคมนะครับเรามาเริ่มเกมแรกครับ สิบเก้านาฬิกาครับเป็นซุปเปอร์ลีกาเอ็นของเดนมาร์กครับมิดเทลแลนด์จะพบกับเฟเดริเซียนะครับมิดเทลแลนด์ถือว่าผลงานดีมาต่อเนื่องครับตอนนี้อยู่อันดับที่ ห้า ของลีกนะครับเฟเดริเซียอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ครับคู่นี้ไม่ว่าจะฟอร์มการเล่นในปัจจุบันหรือ head to head ครับก็มิดเทลแลนด์ก็เหนือกว่านะครับเกมล่าสุดที่เจอกันในฤดูกาลที่แล้วมิดเทลแลนด์เปิดบ้านชนะเฟเดริเซียถึง เจ็ด ประตูต่อศูนย์ครับคู่นี้ก็มองว่ามิดเทลแลนด์ก็เล่นในบ้านครับก็มีโอกาสเปิดบ้านถล่มเฟเดริเซียอีกครั้งครับเชื่อว่ามิดเทลแลนด์ชนะอย่างน้อยครับสองประตูต่อศูนย์ครับคู่ต่อมาครับเป็นเอเรดิวิซีลีกของฮอลแลนด์นะครับเป็นเกมเปิดสนามซึ่งอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมจะพบกับเทลสตาร์ครับในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับอาแจ็กซ์ได้เปิดสนามเจอกับเปิดฤดูกาลครับเจอกับทีมน้องใหม่ที่ขึ้นชั้นมานะครับก็เชื่อว่าเกมนี้อาแจ็กซ์ก็ไม่ได้ปัญหากับการเก็บสามแต้มครับขึ้นอยู่กับพวกเขานั้นจะชนะขาดขนาดไหนครับเชื่อว่าเกมนี้ด้วยประสบการณ์ด้วยเป้าหมายของอาแจ็กซ์ครับที่ต้องการลุ้นแชมป์ในปีนี้ครับอาแจ็กซ์ก็น่าจะเปิดบ้านและเอาชนะเทลสตาร์ได้ไม่ยากครับสามประตูต่อศูนย์เป็นอย่างน้อยครับคู่ต่อมาครับเป็นเกมคอมมูนิตี้ชิลด์ครับของอังกฤษครับเป็นสัญญาณการเปิดฤดูกาลของฟุตบอลอังกฤษแล้วนะครับเป็นการพบกันระหว่างคริสตัลพาเลซครับกับลิเวอร์พูลครับที่สนามเวมบลีย์นะครับพาเลซแชมป์เอฟเอคัพครับการในเรื่องของนักตัวนักเตะตัวหลักๆของทีมนั้นก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายครับนักเตะคนสำคัญก็ยังอยู่กันครบครันนะครับก็เกมนี้ก็ต้องดูว่าอเบรซี่เอเซ่นั้นจะได้ลงสนามหรือเปล่านะครับเพราะมีข่าวกันกำลังจะย้ายทีมกับกับอาร์เซนอลอยู่นะครับส่วนลิเวอร์พูลทั้งซาร่านะครับก็พร้อมในเกมนี้กับอิกิติเก้โฟเรนเวียตกับโคดี้กักโปแนวรุกทุกคนพร้อมครับก็เชื่อว่าเกมนี้น่าจะสนุกครับแต่ยังเชื่อในความเหนียวแน่นของคริสตัลพาเลซครับที่ต่อเนื่องมาจากฤดูกาลที่แล้วพวกเขาไม่น่าจะ แพ้ลิเวอร์พูลขาดครับมีโอกาสที่จะเสมอด้วยนะครับแต่เชื่อว่าคู่นี้ถ้าลิเวอร์พูลชนะก็น่าจะชนะแค่เฉือนกับสองประตูต่อหนึ่งนะครับคู่ต่อมาครับก็จะเป็นเกมไวท์เฮาส์ลีกาของฟินแลนด์นะครับ วี พี เอส จะเจอกับ เอส เจ เค ครับ วี พี เอส อันดับที่หกครับ เอส เจ เค อันดับที่ห้าอันดับใกล้เคียงกันนะครับแต่คะแนนเนี่ยถือว่าห่างกันถึงสิบคะแนนนะครับ วี พี เอส ฟอร์มหลังสุดเนี่ยถือว่าไม่ดีครับเสมอมาสามเกมติดครับถ้ายืดไปห้าเกมนี่ก็ชนะเสมอสามแล้วก็แพ้สองนะครับไม่ชนะใครเลยส่วน เอส เจ เค ยังดีครับเกมล่าสุดชนะ เค ที พี ทีมบ๊วยมาได้นะครับเกมนี้ก็เชื่อว่า เอส เจ เค ก็น่าจะมองถึงการสร้างสถิติเอาชนะต่อเนื่องครับแล้วก็เชื่อว่า เอส เจ เค น่าจะบุกมาถล่ม วี พี เอส ได้ครับสามประตูต่อหนึ่งครับคู่สุดท้ายครับจะเป็นเกมในแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับเลสเตอร์ซิตี้ครับจะเจอกับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ครับที่คิงพาวเวอร์สเตเดียมนะครับเลสเตอร์เพิ่งตกชั้นลงไปนะครับก็เจอกับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ที่มีปัญหามากมายครับในเรื่องการจัดการทีมนะครับเกมนี้เชื่อว่าเลสเตอร์ที่ฟอร์มในการอุ่นเครื่องถือว่าแข็งแกร่งมากๆครับมาเจอเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ที่มีข่าวในเรื่องของการบริหารแล้วก็ข่าวภายในวุ่นวายมากครับสำหรับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์เกมนี้ก็เชื่อว่าเลสเตอร์ซิตี้ก็น่าจะเปิดบ้านถล่มเอาชนะเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ไปได้ครับสามประตูต่อหนึ่งครับและนี่ก็เป็นทัศนฟุตบอลของวันนี้ครับ